สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับอองอีกแล้วนะคะ กับช่อง Ong World แล้วแต่ออง วันนี้นะคะอองจะมาต่อวีซ่านะคะวีซ่าแต่งงานของอองนะคะที่หลังจากที่อองมาต่อวีซ่าเสร็จแล้วนะคะอองก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูรถนะคะ ดูไว้ จองเล็งๆไว้หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้นะคะ
A few moments later.
ต่อวีซ่านะคะวีซ่าแต่งงานที่นอร์เวย์นะคะ ก็ต่อเสร็จแล้วขั้นตอนการต่อวีซ่าของอองนะคะ ก็ครั้งแรกได้ 1 ปีนะคะ ครั้งที่ 2 อยู่ได้ 2 ปีนะคะ แล้วก็ครั้งที่ 3 ก็อยู่ได้ 2 ปีนะคะ มีงานประจำเสียภาษีก็สามารถต่อวีซ่าถาวรได้ สามารถขอพาสปอร์ตนอร์เวย์ได้นะคะ ในครั้งต่อไปถ้าอองมีงานมีเงินจ่ายค่าภาษีแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะอองก็จะพาทุกคนเที่ยวที่โอลิซุนกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อองจะพามาดูรถของ BM นะคะ ศูนย์รถ BM ที่นอร์เวย์ ค่ะเรามาดูรถ อันนี้เป็นรถ electric นะคะ BM i3 นะคะ ข้างใน เดี๋ยวอองจะพาไปดูรอบตัวรถ ดูประตูนะคะ เปิดได้แบบนี้เลย ตอนนี้เราก็มาดูไว้ก่อน อีกไม่นานเราก็จะได้รถใหม่นะจ๊ะ BMW i3 นะจ๊ะ ราคาจะอยู่ที่ 380,000 389,000หรือเป็นเงินไทยประมาณ1.4 ล้านนะคะ ข้างหลังนะคะ เจ๋งมากๆเลย รถไฟฟ้า ที่นอร์เวย์เขาฮิตใช้รถไฟฟ้ากันนะคะ นี่คือที่ชาร์จแบต โอ้เจ๋งมาก เห็นไหมคะ โอ้โห ของใหม่นี่อะไรก็ดีดีเนาะ <laughs> สวยมากข้างใน ข้างหลังนะคะ คันนี้ราคาจะอยู่ที่3.9 ล้านนะคะ เกือบ4 ล้าน ถ้าเป็นเงินไทย อองก็ใช้ FFM อยู่นะคะ นี่เป็นที่เก็บสมุดหนังสือเอกสาร ข้างในนี้นะคะ เจ๋งมากๆเลยค่ะ เราสามารถวางน้ำได้ใช่ไหมคะ แล้วเราสามารถทำได้ไม่ว่าจะเป็นน้ำร้อนหรือน้ำเย็นนะคะ สีน้ำเงินแบบนี้เป็นน้ำเย็นนะคะ สีแดงเป็นน้ำร้อน มาดูมินิด้วย น่ารักมากเลย น่ารักเล็กๆ เหมาะสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆแบบเรา มาต่อกันที่รถเบนซ์นะคะ ที่เมืองไทยอองก็ขับเบนซ์นะคะ แต่ตอนนี้ขายไปแล้วก่อนที่จะย้ายมาอยู่ที่นอร์เวย์ สวยมาก สองประตูนะคะ อองขับที่เมืองไทยเป็นคาเบเร่นะคะ เปิดประทุน นี่รถเบนซ์รุ่นใหม่เลยนะคะ ตัวใหม่ล่าสุดของปีนี้เลย เป็น ไฟฟ้านะคะทั้งคัน คันใหญ่สวยมาก ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่ที่ร้านขายของถูก ชื่อร้านว่า Sparkjøp นะคะ ก็คือเป็นร้านขายของถูก หลังจากที่เราไปดูรถมานะคะ เมื่อกี้ ข้างในโชว์รูมรถนะคะอองไม่สามารถพูดเสียงดังได้ เพราะว่าคนเยอะนะคะ เราก็เกรงใจคนอื่น เราก็ต้องมีมารยาทนิดนึงนะคะ ก็ไม่พูดเสียงดัง ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้าน Sparkjøp นะคะ ก็ไม่ค่อยมีคนเป็นร้านขายของถูกนะคะ มีหมดทุกอย่างเสื้อผ้า ของกินขนมของใช้ในบ้านนะคะ มีโซนรองเท้า รองเท้าก็ถูกมากๆเลยนะคะ แต่ว่าคุณภาพอาจจะไม่ดีเท่าร้าน ขายทั่วไป แต่เราก็ถ้าเราไม่แคร์อะไรมาก เราก็สามารถซื้อไปใส่เล่นๆได้ อันนี้เอลซ่านะคะของเด็ก นี่เป็นโซน ชุดทำงาน ตกปลา เสื้อผ้าใส่ทำงานนะคะ ขายเสื้อผ้ามีสูทมีทุกอย่างเลยนะคะ ถูกมากๆ 199 โครน ถามว่ามาที่นี่อองได้อะไรมั่ง ส่วนใหญ่อองจะได้เป็นของกินนะคะ เสื้อผ้าไม่ค่อยได้ แล้วก็ได้ของเล่นไปฝากหลานๆที่เมืองไทย โซนนี้จะเป็นชุดเสื้อผ้าของเด็กผู้หญิงนะคะ อันนี้น่ารัก น่าซื้อไปให้หลานสาวมากๆเลย นางชอบสีชมพู <laughs> แต่ตัว อายุแค่ไม่กี่ขวบแต่ตัวใหญ่มาก หลานสาวของออง นี่นะคะ โซนชุด สวยใช่เล่น ชุดว่ายน้ำของเล่นก็มีนะคะ ที่นี่ครบวงจรมากๆ ของถูกมาก ออกมาทีไรก็จะได้ของฝากไปให้หลานๆที่เมืองไทย โซนนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ของใช้ในบ้านตกแต่งบ้านในครัว มี ไหมพรมด้วยนะคะสำหรับพวกที่ชอบถัก knitting อะไรเงี้ย คนแก่ที่นี่เขาชอบถักกันนะคะ
เสร็จจากร้านขายของถูกแล้วนะคะ เราก็จะไปต่อกันที่ shopping center นะคะ ที่ Ålesund Mall นั่นเองนะคะ อองจะไปซื้ออาหารไทย แล้วก็จะไปเดินเล่นนะคะ แล้วก็จะหา อาหารทานที่นั่นก่อนกลับบ้าน
ร้านนี้นะคะ ชื่อว่าร้านนิวยอร์กนะคะ มีเสื้อผ้าแฟชั่นของเด็กวัยรุ่นนะคะ ถูกมากๆ สตาร์ทราคาอยู่ที่ 80-30 โครนนะคะ ร้านนี้ขายของถูกมาก บิกินี่ก็ถูกนะคะ อองชอบมาที่นี่มาซื้อบิกินี่ เพราะว่าอองเป็นคนที่ใส่บิกินี่ เปลี่ยนบิกินี่บ่อยนะคะ ก็จะมาซื้อบิกินี่ ชื่อร้านนิวยอร์กนะคะ ทุกคนกางเกงอันนี้ดีมากเลย 39 โครนนะคะ ราคาอยู่ที่ 140 กว่าบาทอะ คือดีมากใส่กับเสื้อยืด เดี๋ยวอองจะเอาไปลองนะคะ ใส่กับเสื้อยืดสีขาว แล้วก็แบบชูข้างนอกแบบเก๋ๆกิ๊บเก๋ summer ลองแล้วนะคะ น่ารักมากๆเลย ใส่กับเสื้อเชิ้ตนะคะ เข้ากันเข้ากัน น่ารักจังเลย เสร็จแล้วนะคะ ร้านนิวยอร์กเราจะไปต่อกันที่ H&M นะจ๊ะ ถึง H&M แล้วนะคะ
โซนเครื่องสำอางแล้วก็เสื้อผ้าใหม่ โซนนี้จะเป็นที่เขาเอามาเซลล์นะคะ เราจะดูโซนนี้ เพราะเราเปลี่ยนเสื้อผ้าบ่อย แล้วของเซลล์คู่กับผู้หญิง <laughs> โซนชุดทำงาน แต่อองอยากได้เสื้อยืดนะคะ แบบเก๋ๆเจอละ อันนี้เป็นชุดเสื้อผ้าไว้ทำงาน ไม่ได้แก่ไป ไม่เหมาะสำหรับเรามีชุด แต่ซื้อไปให้แม่ได้นะ เดี๋ยวดูไปให้แม่ดีกว่า ถูกด้วย ร้านนี้นะคะ Flying Tiger นะจะพาไปดูข้างในมีของกระจุกกระจิกน่ารักถูกมาก แว่นตา 35 โครนนะคะ อยู่ประมาณ100กว่าบาทอะค่ะ 130 บาท ช็อกโกแลต 20 โครน มีของแต่งบ้านด้วยนะคะ อันนี้กิ๊บเก๋ เก๋มาก เอาไว้ใส่อะไรอะใส่เครื่องสำอาง ร้านนี้อองชอบเพราะว่ามันดูแบบมีของน่ารักน่ารักแล้วก็ถูกมากๆเลย อันนี้ใส่พวกต่างหูแล้วก็ใส่แหวนนะคะ accessory 30 โครนเองอะมีเคสโทรศัพท์ มีหูฟัง อันนี้เท่าไหร่อ่ะ1อัน15 โครน เป็นรูปหัวใจ หน้าเอาไปติดหน้าเล่นมากเลย อันนี้เด็กๆคงชอบ เขาเรียกอะไรไม่รู้อะสลามป่ะที่แบบนิ่มๆอะ <laughs> ไม่เคยเล่นแต่รู้ว่าหลานเล่นอยู่ มีของเล่นด้วยนะ อันนี้เอาไว้เวลาแบบช่วงซัมเมอร์เนาะไปปิกนิกแล้วก็ร้องเพลงในฮาปาร์ตี้ มีกีตาร์ด้วยนะ หลานชายอยากได้พอดี หรือว่าจะซื้อไปให้หลานชายดีเนี่ย <laughs> power bank แบบเล็กๆก็มีนะ สมุดปากกาแบบ ดูปากกาอันนี้น่าซื้อไปให้หลานมากเลย เก๋มาก <laughs> เจออะไรที่แบบน่าซื้อไปให้หลานละมีของเล่นด้วยนะ แอลกอฮอล์ หน้ากาก ตอนนี้หน้ากากที่นอร์เวย์มีเกือบจะทุกที่นะคะ ไม่ขาดตลาดแล้วนะ ไม่เหมือนตอนที่แบบโควิดมาใหม่ๆ มีชุดแฟนซีด้วยนะจ๊ะ นี่จ้ะ ชุดแฟนซี นี่นะคะทุกคน อองมาซื้อที่นี่แหละ ที่ใส่ไว้ในห้องแต่งหน้าของอองนะ ถูกมากเลย 120 โครน ใส่ของได้เยอะมาก อันนี้น่าซื้อให้หลานสาวมากเลย Hello Kitty เนี่ย สีชมพู 35 โครนนะคะ 100 กว่าบาท เอาไว้สำหรับนางเก็บของนู่นนี่นั่น โซนขนมนะคะ เมื่อกี้หยิบอันนี้ไปแล้ว 20 โครนอร่อยมาก โซนช็อกโกแลต หลังจากเดินมาทั้งวันนะคะ หาอะไรทานก่อน ที่ถ่ายนี้ไม่ได้ว่าจะกินนะคะ ถ่ายเฉยๆ แต่ที่กินคือสลัด นี่นะคะ อาหารของออง สิ่งที่ทานได้ในตอนนี้ หลังจากที่เดินมา แต่อันนี้คือขนมปังนะคะ เราไม่สามารถทานแป้งได้ เราก็ต้องเอาออก เอามาไว้ด้านข้างแบบนี้ น่าทานมาก ทุกคนสลัดร้านนี้อร่อยมากๆ ดูนะคะ อองกับคุณสามีกินหมดเกลี้ยงเลย คือมันอร่อยจริงๆ เดี๋ยวอองจะกลับมาทานอีกนะคะ น้ำสลัดของเขาคือดีมาก ทุกคนบอกเลย ใครที่กำลังลดความอ้วนนะคะ แนะนำร้านนี้เลย อร่อยจริงๆ ผักไทย เพิ่งมาวันนี้เลย อลังการงานสร้างมาก มีสตอซื้อไปตุนไว้นะจ๊ะ แล้วก็ เห็ด พรุ่งนี้จะกินหมูกระทะซื้อเห็ดไปด้วย อันนี้แถวบ้านไม่มี หอมแดง มะยมดอง เอามะยมไปด้วย มีขนม มีทุเรียนด้วย อยากกินทุเรียนแต่กินไม่ได้ตอนนี้กำลังลดหุ่น มะละกอ พริกแดงนะจ๊ะ ที่นอร์เวย์มีหมดทุกอย่างเลย อยากกินทุเรียนนะ เข้าเมืองทั้งทีก็ต้องตุนกันหน่อย โอเค ไปละ ไปจ่ายตังก่อน เสร็จแล้วนะคะ ช้อปปิ้งอาหารไทย
ของที่ได้วันนี้นะคะ เน้นของกินค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะ ก็ได้เวลากลับบ้านแล้ว ไปเที่ยวไปต่อวีซ่า ไปช้อปปิ้ง แล้วก็ไปทานข้าวนะคะ วันนี้ทั้งวันเลยค่ะ ตั้งแต่เช้ายันเย็นนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ ก็สำหรับใครนะคะ ที่ดูคลิปนี้ดูเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะคะ อองตอบทุกๆคอมเมนต์เลยค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย